นี่มายแกรีบออกไปให้พ้นจากบ้านหลังนี้เลยนะแกไม่เห็นผู้ชายดีกว่าแม่ใช่ไหมแกแค่เจอมันไม่กี่วันเองแต่แกกลับจะไปอยู่กับมันแล้วทิ้งแม่แกนี่นะ ฉันเลี้ยงแกมาต้องยี่สิบปีแกไม่เคยสำนึกในบุญคุณของฉันเลย
มายโตมา แม่ก็ไม่เคยตบหน้ามาย แม่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็แกเองไง แกมันไม่รักดีแกไปเถอะ แกไปเลยนะ และแกก็ต้องสัญญากับฉันด้วยว่าแกจะไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีกและแกก็ไม่ต้องกลับมาเลยไปสิออกไปเลยไป
คุณ นี่ คุณจะไปไหนอะคะ คุณเพิ่งกลับมาเองนะคะ จะออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ
ผมจะไปดื่มกับเพื่อน คุณไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับผมได้ไหม จะถามอะไรเยอะนักหนา มันน่ารำคาญ
คุณรู้ไหมคะว่าวันนี้วันอะไร
จะวันอะไรได้อะ ก็วันแห่งความสุขที่ผมจะได้ไปดื่มกับเพื่อนไง งั้นผมไปแล้วนะ
วันแห่งความสุขเหรอ ไม่ร้องนะลูกนะ ไม่ร้องนะคะ เอ้ย นอนนะลูกนะ อืม <laughs> น่ารักที่สุด เดี๋ยวแม่มาแป๊บนึงนะลูกนะ ใครมาบ้านเวลานี้ สุขสันต์วันเกิดทำไม นี่มันลายมือแม่นี่ แม่ แม่คะ แม่ แม่ แม่คะ
ไม่
แม่จริงๆด้วยอ่ะ แม่คิดถึงแม่มากเลยนะคะ
แม่ก็คิดถึงไม้เหมือนกันลูก
เดี๋ยวแม่ไปนั่งก่อนนะคะ แม่นั่งนี่ก่อนนะคะ ตัวเล็ก นี่ สวัสดีคุณยายนะลูก
มาย ลูกแกน่ารักมากเลยนะลูก หน้าตาเหมือนแกเลย มาย แล้วทำไมบ้านแกรกขนาดนี้แล้วลูก เดี๋ยวแม่ช่วยทำให้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ พอดีหนูยุ่งๆอะค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาได้เก็บ
มาย ทำไมแกยังกินมาม่าอยู่เหรอลูก มาย นั่นเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กินนะลูกนะ
ค่ะแม่ มา มาหาแม่มาลูกมา
ไม่ลูก ไม่ แม่ทำอาหารเสร็จแล้วนะลูก มากินข้าวเถอะลูก
ค่ะแม่ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ <laughs> แม่ไม่กินด้วยกันเหรอคะ
ไม่กินหรอกลูก แม่กินมาแล้ว มายกินเถอะ
ค่ะแม่
มาย มายต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะลูก อย่างเช่นผัก และก็เนื้อหมูเนี่ย มีประโยชน์มากเลยนะ อีกอย่างหนึ่ง ลูกมายก็ยังเล็กอยู่ ลูกมายก็ต้องกินน้ำนมจากมายอยู่ ถ้ามายกินของไม่ดีอ่ะ มันจะเป็นอันตรายได้นะลูก และมายอย่ากินมาม่าทุกวันนะ มันไม่ดีเลยนะลูก มายต้องหาอาหารที่มีประโยชน์กิน มายต้องทำเพื่อตัวเอง และก็เพื่อลูกของมายนะลูก
เข้าใจแล้วค่ะแม่ แม่คะ แม่ยังเจ็บขาอยู่ไม่ใช่เหรอคะ ให้มายเดินไปส่งไหม
ไม่ลูก แกดูสิ แม่ยังแข็งแรงอยู่เลย แม่กลับเองได้ลูก เออ ไม่ แกเข้าบ้านไปเถอะนะ แดดมันร้อนซะขนาดเนี้ย แกกลับเข้าไปดูลูกเถอะ เดี๋ยวแม่กลับเองนะ
ค่ะแม่ กลับดีๆนะคะ แม่ แม่คะ แม่
ไม้แกออกมาทำไมอีกอะลูกแดดมันร้อนสักขนาดนี้แกรีบเข้าบ้านไปเถอะเดี๋ยวแกก็เป็นลมหรอก
แม่คะ
ไม้แกฟังแม่นะลูกแกมีบ้านแกมีลูกและแกก็มีสามี เออไม้ พ่อแกบอกแม่ว่าลูกก็ไม่ใช่คือสมบัติของพ่อแม่ ลูกต้องเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบ ให้ลูกได้เลือกทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองอนาคตของลูกก็ไม่ใช่เป็นของพ่อแม่เป็นของลูกเอง
ค่ะแม่ มายเข้าใจแล้วค่ะ
บ้านแม่หลังเล็กกว่าไม้ไม้มีบ้านหลังใหญ่โตตอนเนี้ยไม้ก็มีครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวของไม้ก็มีความสุขแล้ว แม่ขอให้ไม้มีความสุขนะลูกนั้นแม่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะแม่
ไม้แกจะอะไรอีกอะลูกหรือว่าแกยังโกรธแม่ที่แม่เคยตบหน้าแกถ้าอย่างนั้นแม่ก็ขอโทษแกนะ
แม่ไม่ต้องขอโทษมายเลยนะคะ มันไม่ใช่ความผิดของแม่เลย มายผิดเองค่ะ มายไม่เคยโกรธแม่เลยนะ ตอนนี้ มายเข้าใจแล้วนะคะ ว่าความรักของแม่มันยิ่งใหญ่มากแค่ไหน แม่รักลูก ยิ่งกว่าอะไรมากที่สุด มันไม่มีใครแล้วค่ะแม่ ที่หวังดีกับมายเท่าแม่ มายขอโทษนะคะ
ไม้แม่รักแกมากนะไม้ งั้นเดี๋ยวแม่จะมาหาแกบ่อยๆนะ
ไม่ต้องแล้วค่ะแม่ พ่อมายจะไปหาแม่เอง มายจะไปอยู่กับแม่นะคะ
ไม้แกหมายความว่ายังไง
ที่ผ่านมา มายไม่มีความสุขเลยค่ะแม่ สามีของมาย เขาไม่สนใจมาย แล้วก็ไม่สนใจลูกแล้ว เขาปล่อยให้เราสองแม่ลูกอยู่ด้วยกันลำบากกันสองคน ตัวเขาเองมีความสุขอยู่คนเดียว แล้ว มายก็คิดถึงแม่มาตลอดเลยนะคะ ต่อให้บ้านไม้จะใหญ่แค่ไหน แต่มันไม่มีความอบอุ่นอยู่เลย ไม่เหมือนตอนที่ไม้อยู่กับแม่ ไม้อยากกลับไปหาแม่ตลอดเวลา แต่ไม้รู้สึกผิดค่ะ จนวันนี้พอแม่มาหาไม้แล้ว ไม้ถึงได้เข้าใจค่ะ ว่าความสุขของไม้ มันคือแม่มาตลอด ตอนนี้ คนที่ทำให้มายมีความสุขได้ มีแค่แม่ กับลูกของมายเท่านั้น แม่จะว่าอะไรไหมคะ ถ้ามายจะขอกลับไปอยู่ด้วย
มาย แม่ไม่ว่าอะไรเลยนะลูกมายกลับไปอยู่กับแม่เถอะนะ แม่อยากอยู่กับมายเหมือนกันนะลูก
ได้อย่างนั้น มายขอไปเก็บของก่อนนะคะแม่
ได้สิลูกงั้นเดี๋ยวแม่ไปช่วยเก็บนะ ไปลูก
ทุกคนคะ มายตัดสินใจทำแบบนี้ ดีแล้วใช่ไหมคะ มายจะได้กลับไปอยู่กับแม่พร้อมกับลูกน้อยของมาย เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
ไปลูก
ไม่ ไม่ ไปไหนวะ ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน แต่มันก็คงไม่สำคัญแล้ว ไม่ต้องตามหาฉันกับลูก เพราะเราสองคนไม่ต้องการคุณอีกต่อไป ความรักที่แท้จริงไม่ต้องไปหาที่ไหน เพราะมันอาจอยู่ใกล้ตัว แค่เราไม่ได้มองมันเท่านั้นเอง